พร้อมไหมคะ โอเคค่ะกล้องนั้นนะคะ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ทีละกล้องค่ะ จะได้ภาพทุกๆมุม จะได้ภาพทุกๆสำนักข่าวเลยนะคะ เอาละค่ะ สวยหล่ออย่างแน่นอนครบไหมคะ เรียบร้อยนะคะ เราขออนุญาตต่อนะคะ เรียนเชิญนะคะ ทีม CraftyCotton ค่ะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญค่ะครีเอทีฟของเรานะคะ ทีมงานของเราทุกๆคนนะคะ เชิญเลยค่ะ มานะคะ ทีมงานของ CraftyCotton ค่ะ นะคะ เดี๋ยวขอให้ทีมงานของเราช่วยจัดนิดนึงนะคะ อยากให้ balance สวยที่สุดนะคะภาพที่สวยที่สุดมาได้เลยนะคะ ครบไหมคะ ครบไหมคะ โอเค งั้นขยับทางด้านซ้ายมือของทุกท่านนิดนึงค่ะ มาค่ะ เชิญพี่ลูกน้ำค่ะ โอเคค่ะ balance แล้วนะคะ ครบนะคะ และนี่คือ ซี อี โอ ของเราและทีมงานของ CraftyCotton ค่ะ หล่อมาก สวยมาก นี่คือทีมหลังบ้านของเรานะคะ ที่ทำให้แพลตฟอร์มของเราแข็งแรงได้ขนาดนี้นะคะ เราจะไปทีละกล้องนะคะ ดิฉันจะขออนุญาต take time เวลาตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อได้ภาพที่สวยที่สุดวิดีโอค่ะ มาค่ะ โอเคสามสองหนึ่ง CraftyCotton สวยมากค่ะ อีกค่ะ ภาพนิ่งนะคะ หรือวิดีโอคะ ภาพนิ่งค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มองทีละกล้องนะคะ จะได้ไม่หลุดนะคะ จะได้ไม่หลุดนะคะ พี่พี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนไหมคะอ่ะวิดีโออีกหนึ่งรอบ CraftyCotton นี่ล่ะ นี่ล่ะ